Tung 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 sahur ว้าปีศาจทุงทุงอ่ะทุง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 ซาฮูล่ะ ทุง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 ซาฮูล่ะ ทุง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 ซาฮูล่ะ อ่ามาดิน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 ดุน มาดิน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 ดุนมาดิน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 ดุนดุน ตาลาลีและตาลาลาโคโก มาดิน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 ดุนทุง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 ซาฮูล่ะ ไอตัวนั้นไอตัวนั้นมันชื่ออะไรเป็ดอะคมบาบาดิโดอะไรนะ
พ่อจ๋าพ่อบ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 เปียวโคกดิโดมาแล้วมาแล้ว
ว้าว งั้นพ่อจะเป็นอะไรดี
พ่อยกสิยกยกยกมาแล้วอยู่ตรงนี้
มันอยู่อย่างนี้ใช่ไหม
พ่อขับสิขับไป
ไป
แล้วเข้าเลยแล้ว
ไปเร็วๆไปดูกัน
พ่ออุ้มสิ
อุ้มมาคมบาดูดิโดโคโลลิโล ไป
ไปเขาจะยิงแล้ว
ไอ้ใจพ่ออุ้มมาคมบาดิโดโคโลลิโลทัดไปเลยพ่ออุ้มไปเลยทุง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 ซาฮูละ
อ่า
ตุ้งตุ้งตุ้ง
โอ้ยเดี๋ยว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 
ไอ้ลินล้มแล้วไอ้ลินล้มอ่าจับไอ้ลินกิน ไม่เป็นไรทุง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  โอ้ยปีศาจปีศาจ ปีศาจอะไรเนี่ย ไอ้ลินเป็นอะไรอะ ฮะไอ้ลินมาเลยลินเลย ปีศาจปีศาจ เฮ้ยแล้วโดนเนี่ยเลย ทุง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 ซาฮูล่ะ ไอ้ลินเป็นอะไรไอ้ลินเป็นอะไรเร็วไอ้ลินเป็นปีศาจครับทุกคน ไอ้ลินเป็นปีศาจ ไอ้ทัดไปไหน มาดิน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 ดุน มาดิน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 ดุน เฮ้ยไอ้ลินกินเป็นเห็ดพิษ ไอ้ลินกลายเป็นปีศาจแล้วทุกคนไอ้ลินกินเห็ดพิษเป็นปีศาจทัดเร็วๆไอ้ลินเป็นปีศาจแล้ว เร็วๆไอ้ลินกลายเป็นปีศาจ ไป เฮ้ย นี่
พ่อเดินถึงนี่มาหาดิสิ
ไปหาลินสิ เกิดอะไรขึ้นน่ะ
พ่อไปมานี่สิ
แล้ว
พ่อใกล้ๆสิใกล้ๆหนู
เจ้าจระเข้มันชื่ออะไรนะ
พ่อมานี่มานี่มานี่พ่อมาใกล้ๆ
ไปแล้วไงอ่ะไป ทำไมทำตายอย่างนั้น ปีศาจเหรอปีศาจเมาเห็ดไอลินเมาเห็ดแล้ว เมาเห็ด กินเห็ดเยอะเกินไปเหรอ
อาปากสิอาปาก
แล้วเจ้าตัวเจ้าตัวนั้นมันชื่ออะไรนะ
พ่อจ๋าอ้าปากสิกินเห็ดไปแล้ว
เมา
เนี่ย
ไล่จับเมาเมานะ เมาเมาตัวเจ้าตัวเจ้า ไอ้ท่าโดนแล้ว ไอ้ท่าโดนแล้ว ไอ้ท่าท่ากินไอ้ท่าก็เลยนั่นนั่นนั่น ไปหาพี่ลินดิ เฮ้ เฮ้อยู่ไหน แหวมาดิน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 ดุน มาดิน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 ดุนเฮ้ย
ยัก
มาดิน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 ดุน
พ่อโดนมีดนะแทง
โอ้ยโอ้ยเจ้าปฏิ ไม่เป็นไรครับปลอดภัย ไปหายทัดกันดีกว่า
เนี่ย
เฮ้ย
อะไรล่ะลิจะกิน
อ๋อจ้า
พี่ด้วย อย่าอยู่ด้วยนะเนี่ยไป
ไปไปนู่นเหรอ
ไปกัดเท้าสิไอ้ลิงอยู่ด้วย
ทัดเหนื่อยแล้วใช่ไหม <laughs> ทัดเหนื่อยแล้วทัดเหงื่อแตกแล้ว
หาดิ
ไอ้ทัดเหงื่อแตกไอ้ทัดเหงื่อแตกแล้ว
หาดิสิ
ฮะ ให้พ่อไปปีศาจอะไรดี
วิ่งวิ่ง
บัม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 โบโบโลโลชีนี่มันชื่ออะไรนะ
พ่อจ๋าพ่อพ่อพ่อจ๋ามานี่
โอ้แข็งกลายเป็นน้ำแข็งโอ้เฮือ ช่วยข้าด้วยเถอะ ข้าไม่อยากแข็งเลยโอ้ยเอ้ย อย่า
พ่อกินพ่อพ่อเมา
เฮ้ยเมาแล้วโอ้เมา เมา เมาแล้วเมาเมา กินเห็ดเมาเข้าไปเอาแล้ว เฮ้ยระวังชนกันนะเบื่อเบื่อ เบื่อ กินตับไปได้เบื่อ หมดแรงกันแล้วใช่ไหม โหทัดเหงื่อเหงื่อแตกชกเลยดิ โอเคพักก่อนพักก่อน โอ้โหตอนนี้ลูกๆทั้งสองนี่ร้อนมากครับ อากาศที่สวนหย่อมหลังหมู่บ้านไอรินอินทัศวิ่งเล่น เล่นวิ่งหนีกัน พอวินเป็นปีศาจ <laughs> ทัดวิ่งหนีทัดเหงื่อแตกชกแล้วตอนนี้เอาแล้วทัดเลย หาพ่อเป่าให้นะ โอ้ทัดเหงื่อแตกเว้ยทัดพ่อเหงื่อแตกเว้ย
จ๋า
จ๋าลูก
กินเอาเบอร์เกอร์มาแล้วค่ะ
ไอเดียเบอร์เกอร์ไหมพ่อกินอ่ะ
กินสิกิน
อืมอืมอืม
พ่อเมาสิเมา
อืมโอ้ยเซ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 โอ้เมาเมาเซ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  โอ้ อุ้ยเซเว้ย
พ่อดูสิดูดูจะไปสั่ง
เซ เจ้าปีศาจ ทัดเหนื่อยแล้วเดี๋ยวพ่อตามพี่ลิ้นกัน โอ้ยทัดรูปรอร้อนแล้วร้อนแล้วทัดร้อนแล้วใช่ไหมโอ้โหเหงื่อแตกโซกแล้วพักก่อนลูกพักก่อนพักก่อน น้องอิทัดไม่ไหวแล้วครับทุกคนน้องอิทัดเหงื่อแตกแล้วอากาศมันร้อนอบอ้าววันนี้เดี๋ยวดูพี่ลินพี่ลินไหมหรอ อันนี้เราจะมาเล่นถามตอบกันนะโอเคไหม
พ่อจ๋าเบอร์เกอร์ใหญ่แล้วกินสิ
โอเคเดี๋ยวเรามาเล่นถามตอบกันไหมตัวละครทุงๆนะไอรินอยู่ไหนไม่รู้เอ้า พ่อมีเรื่องจะมาถามไอรินจะตอบพ่อได้ไหม <laughs> ไอรินเป็นปีศาจอะไรเนี่ยปีศาจอะไรเนี่ยอุ้ย
ถ้าพ่อวิ่งหนีไปเลย
ไอรินกินอะไรมาถึงเป็นแบบเนี้ย
ผมคิดว่า
หนูกินอะไรมา
ถ้าไม่กินอะไรหรอกฉันกินของฉันต้องเป็นปีศาจ
อุ้ย ไม่เอานะ
พ่อพ่อไปสิไปไกลเลยไปไกลเลย
ไปแล้วไปแล้ว ทัดมางี้เร็วทัดมางี้เร็วทัดทัดทัดเร็ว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 ทัดหลบมางี้เร็ว ทัดมางี้เร็วเร็วสิ ทัดไม่ไหวแล้วทัดร้อนแล้วอุ้ยอุ้ยไอรินมาแล้วไอรินมาแล้วไม่เห็นเราเว้ยโอ้ยไม่เห็นห้ามเปิดประตูนั่นน่ะน้องออก ห้ามเปิดประตู เราไปทางงูกันบ้างไหมไปทางงูบ้างไหม
ฮ่า
น้องร้อนแล้วน้องร้อนแล้ว
ฮ่าฮ่า
โอ้น้องเหงื่อแตกเลย
ฮ่าฮ่าฮ่า
ไปเลย
พ่อไปเลยไปเลยอ้าว
ปีศาจ ไปที่ครับอยู่ทำไมแล้วครับอยู่ทำไมแล้ว หลบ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  หลบก่อนหลบก่อนหลบก่อน หลบก่อนหลบก่อน ว้าย มาแล้วปีศาจ
พ่อไปไกลเลย
โอเคพ่อมาไกลแล้วนี่ไง เดี๋ยวพ่อวินจะไปตามหาน้องอดินกับน้องอิทัศกัน มาแล้วไงตึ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 งทุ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 งซาฮูล่ะทุงทุงอันนี้อันนี้
พ่อพ่อกินเข้าไปสิ
ดอมไอ้นี่อะไรพ่อกินน่ะ
พ่อเอาเห็ดเมา
โอ้โหเมาโอ้ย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 ตัวตัวพ่อเอียงแล้วอลินเอียงเอียงแล้วโอ้โหทัดอยู่ไหน
พ่อจับพ่อพ่อแข็งเลยสิ
เออพ่อแข็งพ่อโอ้ แข็งแล้ว ตอนนี้น้อยลินให้พ่อวินแข็งครับ เป็นก้อนหินไปแล้ว แล้วอิทัศน์ล่ะ ทัดไปนั่งพักแล้วทัดไม่ไหวแล้ว
พ่อพ่อจ๋า
จ้าลูก
พ่อตัวแข็งเลยพ่ออยู่นี่ไม่ตัวแข็งสิ
อื้อ ช่วยด้วยเธอได้โปรดพี่ได้โปรดช่วยด้วย ไปยิง
พ่ออ้าปากสิอ้าปากอ้าปาก
อ่าอืมอืมอ๋อ
กินเห็ดมาใหม่
ไอ้เมาแล้วนะ ทุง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 ซาฮูล่ะ
พ่อจ๋าพ่อ
ทุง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  ทัดทัดไปจับพี่อลินกัน แหมบุมบูลิกินิซินี่ไว้ ว้าวว้าวว้าว ปีศาจไอ้นี่เป็นปีศาจอะไรเนี่ย
พ่อพ่ออ้าปากสิอ้าปากแข็งเลย พ่ออ้าปากแข็งสิ
ขยับไม่ได้ ทุกคนพ่อวินขยับไม่ได้โดยลินเสกให้เป็นก้อนหินไปแล้ว ทำไงดี
พ่อตัวเล็กไปเลย
ไอ้ปริงขยับไม่ได้
พ่อตัวเล็กนั่งลงเลย
จุ๋ย เอาแล้วโอ้ยเอียงโลกหมุน โลกหมุนมันเอียงไปแล้ว มันเอียง ไปไหนกัน ไปไหนไปไหน เดี๋ยวเราไปดูกันไปทุกคนอยู่ไหนนี่ไง
ชอบกินเพชร
โอเค
อ้าปากอ้า
อ่า
พ่อพ่อพ่อจ๋าเมาสิเมา
เออเมาเซเซกันไอ้นี่สั่งให้พ่อวินเมาอย่างเดียวเลยตอนนี้ โอ้ยยังไงคลิปนี้ก็ต้องลากันไปก่อนนะครับอย่าลืมฝากกดติดตามช่องไอรินแอนอินทัศน์ด้วยนะครับ คลิปนี้ต้องไปก่อนแล้วครับทุกคนบ๊ายบาย แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับ บ๊ายบาย